ต่อมาครับครับตอนนี้เราอยู่กันที่ข้อที่ 9 นะครับชื่อเรื่องว่าฟิสิกส์อะตอมนั่นเองนะครับ สำหรับเรื่องของฟิสิกส์อะตอมครับครับเป็นเรื่องที่หลายคนน่าจะเป็นไงไม่ชอบจริงป่ะเพราะอะไรฮะมันเรียนตอนนี้หาม.6 เทอม2นะครับแล้วจริงเนี่ยมันคือช่วงท้ายๆแล้วอะถูกไหมช่วงมันคือช่วงท้ายของการเรียนแล้วครับหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เรียนเรื่องนี้กันนะครับก็ต้องขอบอกกันว่าเรื่องนี้เนี่ยออกข้อสอบได้ทั้งหมดเนี่ยน่าจะนะไม่กล้าการันตีนะครับน่าจะออกข้อสอบทั้งหมดได้ทั้งหมด3เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องสมมติฐานของพลังค์นะครับก็จะเป็นเรื่องของการแผ่รังสีของวัตถุดำทำนองนี้ด้วยนะครับอันที่2ครับเป็นเรื่องของคุณนิวส์โบนะฮะเป็นเรื่องแบบจำลองอะตอมของคุณโบนะครับเรื่องที่2จริงออกได้4เรื่องว่ะเรื่องที่3ครับเป็นเรื่องของปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายเลยจะเป็นเรื่องของทวิภาวะของคลื่นและอนุภาคก็คือเรื่องของเขาเรียกนะความยาวคลื่นของคุณเดอบรอยนะครับนะออกได้ทำนองนี้นะฮะทีนี้ครับในเรื่องของฟิสิกส์อะตอมของเราเนี่ยที่เคยออกข้อสอบมาเนาะจะมี <laughs> มันออกมาหมดเลยนะครับนะเรื่องของไอ้อะไรนะเรื่องของ คุณโบเนี่ยออกมาแล้วด้วยนะครับเรื่องของการแผ่รังสีก็ออกมาแล้วนะฮะและอันนี้ที่พี่เอามาให้ดูนะครับเก่งให้ดูเนี่ยคือเรื่องของปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะครับและปีล่าสุดเนี่ยออกเรื่องความยาวคลื่นเดอบรอยมานะครับออกครบแล้วดังนั้นเนี่ยปีนี้ออกอะไรอีกเนี่ยเดาไม่ได้เลยนะครับแต่น่าสนใจทั้งหมดเลยคือ4หัวข้อนะครับเป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆดังนั้นต้องขอฝากทุกคนนะครับไปลองทบทวนไว้หน่อยอ่ะก่อนจะไปทบทวนกันครับขอมาเริ่มหัวข้อนี้ก่อนละกันเริ่มนะครับ19เนี่ยเราบอกว่าในการทดลองเนาะเรื่องปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะครับเพราะว่าเมื่อเราไปฉายแสงความยาวคลื่น600นาโนเมตรเนี่ยไปยังโลหะชนิดหนึ่งนะครับจะเริ่มเกิดกระแสนะครับโฟโตอิเล็กตรอนเนี่ยไหลในวงจรเอาแค่นี้ก่อนได้ไหมครับฟังดีนะครับฟังดีนะครับการที่เราเนี่ยฉายแสงความยาวคลื่นอย่างนี้เข้าไปเนี่ยยังโลหะใช่ไหมจะเริ่มเกิดกระแสโฟโตอิเล็กตรอนไหลในวงจรคำว่าเริ่มเกิดครับเริ่มเกิดตัวนี้สำคัญมากมากนะครับแปลว่าพลังงานที่มาได้รับเนี่ยครับเท่ากันพอดีเลยกับฟังก์ชันงานของโลหะฟังดีนะฟังดีนะครับคือโลหะในโลกของเราเนี่ยครับครับเวลาเราฉายแสงเข้าไปใช่ปะถ้าพลังงานมันยังไม่เพียงพอครับอิเล็กตรอนมันจะไม่หลุดออกมาทันไหมอิเล็กตรอนเนี่ยจะหลุดออกจากโลหะได้เมื่อแสงที่ฉายเข้าไปครับพลังงานเท่ากันพอดีเป๊ะๆนะครับกับฟังก์ชันงานอิเล็กตรอนจึงจะหลุดออกมาแต่อีหลุดออกมาเนี่ยยังไม่เคลื่อนที่ด้วยนะจะเคลื่อนที่มาต้องฉายแสงพลังงานสูงกว่านั้นเข้ามาอีกโอเคปะคือพลังงานต้องเกินถึงจะเคลื่อนที่ได้ไม่งั้นเนี่ยเท่ากันพอดีแค่หลุดโอเคปะอิเล็กตรอนแค่หลุดออกมานะครับณที่นี้ครับเราก็เลยจะบอกว่าอ้าวงั้นอันนี้เนี่ยขอให้เป็น lambda 1ได้ไหมเราจะได้ว่าอะไรครับเราจะได้ว่าจากสมการฟอร์นี้นะฮะพี่บอกนะครับสมการที่สำคัญมากๆนะครับพี่จะเรียกเป็นสมการของโฟโตอิเล็กทริกนะครับโฟโต Photoelectric นะฮะ equation เลยนะครับนะโอเค สมการง่ายๆครับก็คือว่าพลังงานที่โฟตอนให้มา E โฟตอนใช่ไหมตรงนี้ E โฟนะ E โฟนะฮะ E โฟตอนของเราเนี่ยครับไม่ถูกแปลงเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกครับถูกจ่ายให้กับโลหะครับเป็นฟังก์ชันงานนะฮะ work function และส่วนที่ 2 ครับกลายไปเป็นพลังงานจลน์สูงสุดนะครับ EK maximum ซึ่งแน่นอนคำว่าเริ่มเกิดเนี่ยแปลว่า EK ยังไม่มีถูกป่ะคือมันยังไม่วิ่งด้วยซ้ำนะครับนะงั้นตอนนี้ EK max เป็น0ไปก่อนงั้นตอนนี้หมายความว่าอะไรครับเราจะได้เรียบร้อยครับว่าฟังก์ชันงานของเราตัวนี้เท่ากับ E โฟตอนนั่นเองตามทันไหมได้ไหมครับ E โฟตอนคิดยังไงครับคิดได้ครับมีสูตรอยู่แต่สูตรอาจจะลำบากชีวิตนิดนึงนะฮะสูตรคือการที่เราอะครับเอาข้างตัวพลังคือตัว h คูณนะครับคูณนะกับอัตราเร็วแสงคือตัว c คือมันคือ3คูณ10กำลัง8เมตรต่อวิแหละแต่ว่าเก็บไว้ก่อนได้ไหมเก็บไว้ก่อนนะแล้วก็หาด้วยความยาวคลื่นครับเอาเป็นแลมด้า1ก่อนละกันอันนี้ขั้นตอนที่1ของเราเนี่ยถือว่าจบเรียบร้อยครับนะยังไม่ใส่เลขนะใส่เลขไปเลขน่าเกลียดครับข้ามไปก่อนนะฮะเขียนว่าขั้นตอนที่1นะครับเราต้องการจะหาตัว work function นะฮะฟังก์ชันงานนั่นเองเนาะจบไป1ตัวครับจากนั้นว่าเราหาตัวฟังก์ชันงานได้ครับขั้นตอนถัดไปนะครับเราต้องไปหาอย่างอื่นต่อครับฟังก์ชันงานเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมเราจะไปตั้งสมการโฟโตอิเล็กทริกอีกหนึ่งรอบเพราะอะไรลองอ่านโจทย์หน่อยไหมเขาบอกเลยเขาว่าฉายแสงเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะเนี่ยฉายแสงความยาวคลื่น 450 นาโนเมตรไปยังโลหะชนิดเดียวกันนี้ อันเนี้ยถูกยกระดับกลายเป็นแลมด้า1จริงปะไอ450 นาโนเมตรเนี่ยก็กลายเป็นแลมด้า2ละครั้งเนี้ยครับอิเล็กตรอนมันวิ่งละทันไหมครับอิเล็กตรอนวิ่งไงนะแต่เขาบอกเขาไม่อยากให้มันวิ่งครับเขาเลยไปปรับความต่างศักย์เท่าไหร่ไม่ทราบแต่ความต่างศักย์เนี่ยทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยอ่านค่าได้ทำให้แอมมิเตอร์อ่านค่าได้เท่ากับ0พอดีแปลว่าความต่างศักย์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาเรียกเป็นความต่างศักย์หยุดยั้งนะครับนะไอตัวเนี้ยครับทุกคนครับปรับความต่างศักย์ที่ทำให้ตัวของกระแสไม่ไหลเนี่ยเราเรียกความต่างศักย์หยุดยั้งstopping voltage ทำนองนี้มั้งเราใช้ตัวแปรเป็นตัว vs นะครับแบบนี้โอเคให้ค่าของตัวพลังมาด้วยตามนี้ครับคุณครับนะ สิ่งที่คนต้องทราบครับสิ่งที่คนต้องทราบนะครับมันน่าจะมีอยู่จริงไม่มีไม่กี่เรื่องครับก็คือว่าถ้าเราอ่ะใช้สูตรนี้ในการหาฟังดีนะฟังดีนะครับฟังดีนะฮะถ้าเราใช้สูตรนี้ในการหานะครับเราต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้พลังงานที่เราได้ออกมาครับหน่วยมันจะเป็นอะไรทันไหมได้ไหมครับเพราะบอกกันว่าหัวข้อเนี่ยมันจะมีเรื่องว่าหน่วยเนี่ยควรจะเป็นจูลหรือหน่วยควรจะเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ด้วยได้ไหมครับมันมีหลายหน่วยมันมีหลายหน่วยว่าง่ายๆเถอะนะข้อนี้ครับจริงๆเนี่ยพี่มองว่าถ้าเราสามารถเปลี่ยนครับให้กลายเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ได้เลยเนี่ยมันน่าจะดีเดี๋ยวไล่ผมให้ฟังว่าทำไมใจเย็นนะอย่างนะค่อยๆดูนะค่อยๆดูนะครับอ่ะเริ่มก่อนนี้ก่อนแล้วกันนะตอนเนี้ยเราได้ตัวฟังก์ชันงานมาแล้วเรียบร้อยจริงปะใช่ไหมครับนะแสงอะไรที่ฉายไปเนี่ยจบงานแล้วนะไม่ใช่แล้วนะเดี๋ยวฉายแสงที่2ใส่ไปโอเคปะนะครับพี่ก็ฉายใส่ไปนะครับแบบนี้เนาะอ่ะเขียนนะครับ2นะฮะตัวนี้นะครับเหมือนเดิมเป๊ะนะเดี๋ยวเราจะมาตั้งกันครับงานของเราตัวนี้คือเดี๋ยวเราจะหาตัวโวลต์เลยฮะโวลต์ stopping voltage นะครับตัวนี้ตั้งสมการเดิมครับเรียกว่าเป็น photo นะครับ electric สมการโฟโตอิเล็กทริกของเราเนี่ยครับเราก็ตั้งว่าอะไรพลังงานของโฟตอนใช่ไหม E โฟตอนเนาะจะเท่ากับนะครับ work function ใช่ไหมแล้วก็บวกกับอะไรบวกกับ EK maximum สูตรเนี่ยไอต้องขอฝากจำนิดนึงนะครับเพราะมาได้ใช้จริงๆนะโอเคเปล่า E โฟตอนครั้งนี้ครับเปลี่ยนอะไรนะฮะเป็น HC แหละแต่ lambda เปลี่ยนแล้วนะเป็น lambda 2ครับครั้งนี้ใช้แสงความยาวคลื่น 450 นาโนเมตรแทนจริงปะอย่าเพิ่งใส่เลขขอลองนะอย่าเพิ่งใส่เลขเลยนะครับเดี๋ยวตายนะฮะตายทั้งโลกเลยนะบอกก่อนนะครับไม่ไหวนะฮะถัดไปไปต่อนะไปต่อนะครับก็คือว่าไอตัว W ของเราเนี่ยครับเราก็ใส่ไปนะใส่ไปนะครับก็คือ HC เหมือนกันจริงปะใช่ไหมและหาอะไรฮะ หา lambda 1นะครับ EK max เผื่อใครไม่ทราบนะครับ มันสามารถเปลี่ยนนะ เป็นประจุอิเล็กตรอนนะฮะ คูณกับ stopping voltage ได้ครับ โอเคไหมคือต้องบอกนะครับว่าจริงๆสูตรตัวเนี้ยตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้มีสูตรตรงๆในการหานะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะบอกว่าถ้าเราเนี่ยใครเนี้ยให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่แล้วนะแล้วเราไปใส่ตัวศักย์ไฟฟ้าจนทำให้อิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่ไม่ได้แล้วครับแบบหยุดนิ่งเลยไอ้ไม่เตือนค่าเป็นศูนย์เงี้ยเราจะเรียกไอ้ความต่างศักย์ตรงนั้นนะครับว่าเป็น stopping voltage ใช่ปะแล้วเมื่อเราไปคูณกับประจุอิเล็กตรอนนะครับสุดท้ายมันจะกลายเป็นตัว EK max นั่นเองได้ไหมครับนะตามนี้สุดท้ายครับเดี๋ยวเรามาคิดเลขก้อนนี้กันนะอันนี้บอกก่อนนะฮะอันเนี้ยเลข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 หมดแล้วนะครับไม่เหลืออะไรอีกแล้วแก้หา VS ได้เลยแต่เลขน่าเกลียดมากลองจัดรูปดูไหมถ้าจัดรูปดูนะครับเราจะได้ว่า VS ของเรานะดูนะดูนะเท่ากับนะครับนะHC เนี่ยมันน่าจะดึงตัวร่วมได้จริงปะกลายเป็น 1 ส่วนด้วย lambda 2ไหมและก็ลบ 1 ส่วนอะไร lambda 1ไหมฮะจากทั้งหมดหารด้วยอะไรครับหารด้วย Q ครับ Q คือประจุอีกรอบนึงหารตรงนี้ก็ได้ได้ไหมครับตามนี้โอเคไหมโอเคไหมตามนี้นะฮะQ เนี่ยคือประจุอิเล็กตรอนนะครับนะเดี๋ยวเราใส่เข้าไปเนาะแทนเลขกันนะครับ VS จะเท่ากับนะค่าของตัวพังเท่าไหร่ครับ 6.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ34อ๋อพี่อาจจะไม่ได้คิดเลขข้อนี้ให้ดูนะครับเพราะมันน่าเกลียดจริงนะคูณกับ C ครับ3คูณ 10 ยกกำลัง 8 นะครับหารกับตัวของประจุอิเล็กตรอนนะครับอันนี้ควรทราบเองนะ 1.6 นะครับ 1.6 ละคูณ 10 ยกกำลังลบ 19 ได้ไหมครับทำนองนี้ไหวไหมโอเคนะจากนั้นยังไงต่อครับดูต่อนะดูต่อนะครับก็คือว่าเดี๋ยวทีนี้เนี่ยไอตัว lambda ลบกันนะครับจริงๆมันดึงตัวร่วมได้นะครับดึงตัวร่วมหน่วยได้เรียกหน่วยได้ไหมเรียกคำอุปสรรคแล้วกันเนาะคือ lambda ของเรานะครับมันหน่วยนาโนเมตรทั้งคู่จริงปะใช่ไหมนาโนเมตรเนาะถ้าเป็นนาโนเมตรทั้งคู่เนี่ยเราดึงนาโนไว้คูณด้านหน้าได้นะนาโนคือ 10 ยกกำลังลบ9ครับได้ไหมด้านในมันจะเหลือแค่ใช้ว่าแค่ก็ไม่ถูกเขาก็เยอะอยู่อะเหลือ1ส่วน450ครับลบด้วย1ส่วน6 600 นั่นเองเลขน่ากลัวไหมน่ากลัวนะครับข้อนี้เก็งไว้แต่ว่าบอกนะฮะข้อนี้เนี่ยเราจะไม่เจอในห้องสอบเป็นเลขน่าเกลียดน่าเกลียดนี้หรอกนะครับเขาจะปรับให้เลขมันง่ายแล้วเขาอยากให้ติดตัวแปรไว้ด้วยซ้ำนะอ่ะก็ข้อนี้ครับพี่คิดเลขมาเรียบร้อยนะครับทุกคนครับสุดท้ายคำตอบของเราเนี่ย VS นะครับนะจะออกมาเท่ากับเนาะ 0.687 ซึ่งข้อนี้สุดท้ายเนี่ยเวลาไปตอบจริงอะเราก็จะตอบประมาณนะครับ 0.7 โวลต์ข้อนี้ตอบตรงกับข้อที่ 1 ครับได้ไหมตามนี้นะอีกหนึ่งครั้งทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับคือว่าข้อนี้เป็นเรื่องของปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกเนาะเราก็ต้องใช้นะครับสมการของการเกิดโฟโตอิเล็กทริกนั่นเองนะครับสมการของโฟโตอิเล็กทริกเนี่ยเอาจริงอะง่ายก็คือว่าพลังงานโฟตอนน่ะมันจะแบ่งให้กับโลหะใช่ปะและที่เหลือเอาไปทำให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่คือพลังงานจลน์โอเคไหมแต่ทีนี้ครับก็ต้องรู้ด้วยว่าแต่ละตัวแปลงเป็นอะไรได้บ้างเช่น e โฟตอนเนี่ยมันแปลงเป็นตัว hc ส่วน lambda ได้ไอตัวฟังก์ชันงานนะครับมันต้องดูก่อนว่าตอนเริ่มต้นที่ให้พลังงานมาแล้วลูกอิเล็กตรอนเริ่มหลุดพอดีครับเท่าไหร่ก็ใช้เป็นฟังก์ชันงานได้ทันปะแล้วก็ตัวของ EK max นะครับมันสามารถเปลี่ยนเป็นประจุอิเล็กตรอนนะฮะแล้วก็คูณกับตัวของความต่างศักย์โทษนะความต่างศักย์หยุดยั้งได้นะครับอ่ะอันนี้ก็จะจบเรียบร้อยสำหรับข้อที่ 19 นะครับทุกคนครับอย่าลืมนะขอฝากไว้นะครับมีอีกเรื่องหนึ่งคืออะไรฮะจริงๆมีหลายเรื่องแหละการแผงสีวัตถุดำนะครับสมมติฐานของพลังก์โอเคป่ะตรงนั้นนะมีเรื่องของแบบจำลองอะตอมของคุณโบนะครับคุณนิวส์โบนะครับแล้วก็มีเรื่องของทวิภาวะของคลื่นอนุภาคในเรื่องของความยาวคลื่นของคุณเดอบรอยนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็จบเรียบร้อยครับสำหรับข้อที่ 19 ผ่านไปนะครับ